อาจารย์คะวันนี้เราอยู่กันที่วัดไหนคะ
ครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดบุญยราศีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับนะ
วันนี้อาจารย์พาพวกเรามาทำอะไรกันคะ
ให้มาไหว้หลวงปู่เมี้ยนนะเป็นพระเกจิรูปหนึ่งของจังหวัดชลบุรีที่น่าศรัทธาและน่านับถืออย่างมากเลยนะพอได้ท่านได้จากเราไปเนาะบอกเลยว่าร่างของท่านนะเป็นสรีระสังขารเป็นพระธาตุไปเลยนะทั้งองค์เลยนะวันนี้ผมก็เลยพาครูต่ายเนาะแล้วก็ครอบครัวนะได้มากราบแล้วก็ได้มาลอดใต้สรีระสังขารนะเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าต้องมาแก้แบบสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมจะไม่ได้โดนของมากระตามนะเป็นคนปกตินะก็มากราบได้มาลอดใต้สรีระสังขารของท่านได้นะแต่ถ้าใครมีเรื่องของว่าไปโดนคุณไสยโดนมนต์ดำหรือว่ารู้สึกว่าโดนลมเพลลมพัดเราแนะนำเลยว่ามาที่วัดบุญยราศีแห่งนี้นะได้มาลอดสัก3 ครั้งนะเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้มันออกไปจากร่างกายนะครับผมนะ
ติดขัดเรื่องใดๆก็แล้วแต่ก็คือมาขอท่านได้ใช่ไหม
ได้เลยได้เลยได้ทุกเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวเราไปวัดที่สองต่อกันไปเลยค่ะ
ได้เลยครับผมตามมาครับ
อ่ะ